เคไม่ถอ
อ่า
ย
<laughs>
เค้ก
ฮะ
เขาจะไปอาบน้ำ อย่า เค้กอย่าทำร้าย
อะไรนะ อะไรนะเมื่อคืนนี้เอ้ยเมื่อคืนนี้เองพูดดอกไม้อะไรนะ
เขาอายไหม ไม่ต้อง
ดอกอะไรนะ
อืม
ฮะ
อืมไม่พูดแล้ว
เมื่อคืนน่ะ ทำไมไม่พูด
ไม่พูด
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะไปอาบน้ำนอกเขาต้อง
อะไรว่าจะไปบ้านกวดอะไร
จะไปบ้านก่อนจะไปส่งครีมให้ลูกค้า เปิดหน้าต่าง จะไปอาบน้ำ
เอออืม
เค้ก ที่เวลาเขากวนเองก็ไม่ให้เขากวนเด้
เออ เออเวลาเขา
ไม่ เค้ก อุ้ยมันนะ เขาจะไปอาบน้ำ เขาจะไปอาบน้ำ เขากวนเองแม่เขากวนอ่ะ
มันยังแต่วันอยู่เลย
อุ้ยบัว
มันยังแต่วันอยู่เลย อันนี้เขาบอกอะไร
เค้กอยากกวนเขาเขาจะไปอาบน้ำ
วัยรุ่นเข็ม3ครับพี่น้อง
เฮ้ย
<laughs>
ไปแล้ว เค้ก
สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เขาอายไหมหน้าสด
YouTube เอกน้ำซิ่งครับ จะเอาแต่วันแล้วเหรอ
อืม อืม
เอาเห็นขยมขยมเฮ้ย
ไม่เอา
ปิดแบรนด์ครีมดิ แบรนด์ครีมซองอะเอาลงคว่ำหน้าลง
โอ้ย เขาจะไปอาบน้ำเขาจะไปสระผม
เออเอาคว่ำหน้าลงคว่ำหน้าลงเออ
เขาจะไปสระผม อุ้ยมี
นี่วันนี้ก็ ฝนตกครับ เดสมอลเล่คือเก่าพี่น้อง
เก๋ แหมทำดีจังเนาะที่ตอนกลางคืนนอนหลับเมื่อคืนน้ำก็ไม่อาบ
<laughs> เอาหนาว หนาวแล้ว
เขาจะไปอาบน้ำแล้วเค
จะไปตอนไหนจะไปวันกวดตอนไหน
เอาเงิน เนี่ยอาบน้ำเสร็จก็จะไป
พี่ติน ไปส่งลูกอยู่ประโคนชัยมั้ง
เออ
โรงเรียนเปิดเทอมวันแรกด้วยอ่ะ
วันโรงเรียนเปิดเทอมวันแรกใช่ปะ
อืม
คนอื่นลงรูปลูกใช่ไหม
อืม
น้องพลอยแต่งตัวเองแล้วก็เดินไปโรงเรียนเองแต่6 โมงคนอื่นเขายังไม่ไปลูกตื่นเต้นหลาย เอ้ยเบิ้งจะไปอาบน้ำเบิ้งเบิ้ง
บึ้ง บึ้ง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 
เบิ้ง อย่าเองหน้าสดอ่ะ
โอ้หน้าสดในกล้อง หน้าขาวจองปองอยู่
น้าขาวจองปองอะไรเขาจะไปสระผมด้วยวันเนี้ย
อย่าหันแบนมา
อ๋อ ขอผ้าขนหนูหน่อยจ้า
ไม่ได้อาบน้ำ3 วันแล้ว
โอเคไปแล้ว
<laughs> โอ้พี่น้องวันนี้ผมก็กลับมาแล้วครับว่าจะไปดู หน้างานเจ้าวาเลนไทน์ซะหน่อยครับไปถึงแล้ว รถเข้าไม่ได้พี่น้อง ก็จะไปส่งของให้ลูกค้าครับ เดี๋ยว FC ก็สงสัยว่าส่งของอะไรใช่ไหม นี่ก็เป็นกล่องแพ็คของนะครับนี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ กล่อง เจ๊เขาสั่งกล่องมาครับแพ็คของชิ้นใหญ่ชิ้น ปานกลางชิ้น แล้วแต่ไม่รู้ชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนหรอกพี่น้อง เจ๊เขาจะไปส่งของครับ ลูกค้าสั่งครีมแต่ยังไม่ได้ไปส่งให้ลูกค้า ก็ต้องออกไปส่งที่บ้านกรวดนะครับ เฮ้ยมีตังค์ด้วยเฮ้ย มีตังค์ด้วยป่ะ เขาเปิดยังไงวะ ฮะทุกคน ดูที่ว่าเจมันซ่อนตังค์อะไรไว้ไหม ไปอาบน้ำเสร็จแล้วโดนขโมยเฮ้ยมันเปิดยังไงวะ เฮ้ยมีทองด้วย เฮ้ยมีทองด้วยเฮ้ย มีทองด้วย แต่ประเด็นว่าทองไม่ทองจริงนะครับไม่ได้ทองปลอม แต่ประเด็นว่ามันเปิดอันนี้ยังไงอ่ะ เฮ้ยเปิดได้แล้ว ตู้เชฟโอ้โห โอ้สมพงษ์เอาเงินไปไหนหมด อันนี้ของปลอมนะ <laughs> ไม่ได้จริงนะ ดูมันเอามาซ่อนไว้พี่น้องผมไม่รู้นะผมเพิ่งเปิดดูนี่แหละ มีอะไรมีหอดแหวน มีสร้อยทอง ของปลอมครับของปลอมไม่ได้ของจริงหรอก นึกว่าเป็นกล่องตังใส่ตังแบบนี้ นี่อะไรอ่ะ เอ้า มันคือบ่ติดละ ยีราคำแพง อ๋อนี่ เฮ้ย เป็นไฟตัวนี้ไหม หิมะ ของขลังครับบู อีหยังดอก โอ้โห ว่าทำไมปอกทองเยอะแยะแท้วะ เหมือนรวยอะครับพี่น้อง นาฬิกาก็ไม่ได้ชาร์จแบตเลยแบตหมด จะเขาชาร์จแบบไหนดอก นี่อ่ะ ไหนอ่ะ ติดไหม เออติดละ อันนี้เป็นนาฬิกาด้วยครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยครับ เชื่อมต่อบลูทูธก็เข้ากับโทรศัพท์นะเวลามีคนโทรมามันก็สั่นที่นี่คุยที่นี่ได้ครับ ก็เป็นเหมือนว่าหูชาเบ้าชาเบ้า ชาเบ้าบลูทูธนั่นแหละพี่น้อง ไม่รู้อ่ะอยู่ห้องครับวันนี้มาถึงห้องแล้ว ที่ร้านเขาขายก๋วยเตี๋ยวครับ เราก็ว่างๆครับ ขายเครียดครับเล่นเกมครับ นั่งเล่นเกมอยู่นี่แหละพี่น้อง มันไม่มีอะไรทำครับ นั่งเล่นเกมอยู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ ไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิป FC ตรงไหนด้วยแหละ <laughs> ประเด็น ไหนล่ะ เฮ้ย มันคือจะง่ายแท้ นี่ครับจิ้มเอาจิ้มเอาเลยครับเกมจับคู่นะพี่น้อง โอ้โอ บิกาจูบิกเอ้าห่างไง โอ้โอ้ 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 โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ